เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ เข้าสู่สล็อตซอย 9เหมือนเดิมนะ กับเกม Magic Kitty แมวน้อยอลเวงยูฮูยูฮูนะคุณผู้ชมวันนี้มา bet 20 บาทคุณผู้ชมนะ เอาแบบยังไม่เปิดเทอร์โบแล้วกันนะคุณผู้ชม เรื่อยๆมาเรียงๆไปก่อนนะคุณผู้ชมมาเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่า <laughs> อะไรวะ มาคุณผู้ชม เฮ้ยหนังสือได้ปะเนี่ยเอาไม่ได้เหรอวะเนี่ยปะโถนะปะโถปะโถนะ เข้าไปเมโอ้โหวายแทนหนูได้ไหมเนี่ยฮะ ถามจริงนะ น่าจะวายแทนหนูได้นะเอ้ยและวายเอ้ยและหนูและเข้าอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเข้าเร็วมากคุณผู้ชมมานะ โอ้โหขอเน้นๆเลยนะคุณผู้ชมนะปิดคลิปด้วยความเร็วสูงนะจัดไปนะวัยรุ่น <laughs> มาขอแตกหนักๆโอ้โหแล้ววายไปกองอะไรอยู่ข้างหลังวะเนี่ย มาข้างหน้าบ้างฮะ โอ้โหได้ไม้กวาด วายมาข้างหน้าบ้าง วายมาข้างหน้าบ้างนะคุณผู้ชม3ช่องบนนะเก็บไปแล้วนะ แล้วไงต่อนะ โอ้ได้ยาไปนะเม็ดยาทรงคุณค่าว่ะคุณผู้ชมนะ หนังสือเข้ามาสวยนะเหลือแต่หม้อยาช่องแรกเนี่ยไม่มานะ หม้อยาช่องแรกก็มาบ้างก็ได้เฮ้ยหนังสือ นี้เข้าไปนะแต่ยังไม่บิ๊กวินสักทีนะคุณผู้ชม หม้อยาโหหม้อยาอยู่ช่อง2ไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม โอ้เก็บเล็กผสมน้อยป่ะคุณผู้ชม วายเล่นไม่มาตรงกลางเลยอ่ะมันโบอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยฮะ โอ้นะครบ5ช่องเลยเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> โอเค แตกฟรีแบบมินิมอลคุณผู้ชมนะ354 บาทนะคุณผู้ชม <laughs> มา ต่อกันเลยนะคุณผู้ชมกำไร300แล้วนะ แต่เพื่ออะไรก่อนดีกว่า <laughs> มา เล่นเพื่อความมันนะคลิปนี้คุณผู้ชมเข้ามานะอุ้ยหม้อว่ะได้3ใบเลยนะคุณผู้ชม ยังไงไปต่อนะ วายมันน่าจะแทนหนูได้นะคุณผู้ชมนะ ใช่ไหม แต่มันจ่ายน้อยไงประเด็นเกี่ยวว่าเกมนี้มันจ่ายน้อยนะครับ แต่ว่า ฟีเจอร์มันดีนะคุณผู้ชม ได้อะไรอ่ะ ได้หมวกกับไม้กวาดนะคุณผู้ชมได้หนังสือว่ะเอาเรื่องนะ สวยคุณผู้ชม ไป นี่ขนาดได้ตัวแพงนะยังจ่ายมาแค่20 กว่าบาทเองได้ตัวแพงบวกตัวอื่นด้วย มันต้องแตกให้ไปถึงข้างหลังนะคุณผู้ชม มา ได้หนังสือเข้ามานะคุณผู้ชม โอ้โห มันจะวัดหลายรอบแล้วนะคุณผู้ชมไอ้หนูอ่ะนะ หนูมาช่องแรกนะช่องอื่นไม่มาคุณผู้ชม เข้ามาไม่กงไม่กวาดเข้าไปนะ เข้ามา เรียบร้อยนะ และแตกเข้าไป4ช่องนะคุณผู้ชม เฮ้ยไม่กวาดครบเลยว่ะนะเปรี้ยงเข้าไป อันนี้ขนาดครบทุกช่องนะคุณผู้ชม62 บาทนะ ขอเทอร์โบหน่อยแล้วกันนะ ดูพลังเทอร์โบหน่อย เหมียวเหมียวไปสวยงามเนี่ยมันน่าจะแทน scatter ได้นะคุณผู้ชมเอ้ย มา เข้ามา อุ้ย หม้อเหรอวะเนี่ยเฮ้ยหม้อได้หม้อว่ะสวยนะคุณผู้ชม หม้อเท่านั้นที่พาเรา big win นะคุณผู้ชม แม่ โอ้โห ได้อะไรวะเนี่ยอ๋อเม็ดแดงๆ เม็ดแดงๆแสลงในใจคุณผู้ชม ขออีกสักทีนึงนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเริ่มจะไหลแล้วนะ มา บายคุณผู้ชมวัยรุ่น เปรี้ยงกระดานมานะ ไปสวย เอาเลิกเอาชัยนะสวยงาม ได้หนังสืออยู่นะคุณผู้ชม เข้ามา แล้วได้ไม้กวาดเข้าไปนะ โอ้โหได้หนังสือเยอะนะ มันน้อยไปอ่ะนะขอดูพลังออโต้หน่อยแล้วกันผู้ชมมา10 ทีนะ10 ทีพาเพลินโอเคสวยงาม แตกแบบว่าไม่พึ่งวายสักนิดเดียว ไป โอ้โหหม้อ Holy shit ถ้าวายอยู่ตรงนี้นะ big win คุณผู้ชม โอ้โห โอเค โอ้หม้อเต็มเลยนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคแถมวายให้ไปตัวหนึ่ง เข้ามาแต่แบบไม่มีวายป่ะนะ สอง ได้วายแล้วได้หม้อแล้วนะ สวยโหเก็บไป6 ใบนะคุณผู้ชมหม้อว่า เฮ้ยได้เม็ดเหลืองๆว่ะ เม็ดอะไรเม็ดอะไรวะเนี่ย F เม็ดยานะไม่ใช่เกรดนะ <laughs> หรือว่าเกรดนะไม่ใช่เม็ดยา ได้ F ว่ะ ยาเหรอไม่ใช่เกรดอะ <laughs> เอ้ยไอ้หนูเฮ้ยขอปิดแล้วกันนะพลังเทอร์โบนะผู้ชม ขอไอ้หนูไหมไอ้หนูไม่มาเลยว่ะนะ โอ้ยหรือว่า จะไม่เข้านะคุณผู้ชมนะ ไอ้หนูไม่มาเลยนะ ไอ้หนูไม่มาเลยก็ไม่มาจริงนะ <laughs> โอ้บอกไม่มาก็ไม่มาเลยนะ อ่ะได้เวลาเทอร์โบนะคุณผู้ชมนะ ขอพลังเทอร์โบจงสถิตอยู่กับท่านไป มาพลังเทอร์โบเข้ามานะ วายนี่ควรจะแทนหนูได้นะคุณผู้ชม มา ก็เล่นต้องให้แตก3ช่องติดอย่างเงี้ยนะใครมันจะไปทำได้นะวัยรุ่น ได้เม็ดยาสีม่วงว่ะนะ ไป คุณจะเลือกเม็ดยาสีแดงหรือสีฟ้า มันต่างกันยังไงเลย เม็ดก็เหมือนกันอะ แค่ทางซ้ายสีแดงทางขวาสีฟ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยพูดอะไรโอ้ปวดหัวโอ้เดี๋ยวมันไหลเกินนะคุณผู้ชม พี่ก่อนนะ ไม่ได้เลยนะจังหวะนี้ ไป มาคุณผู้ชม เวลาเอาใหม่ รักใสๆของใจวัยรุ่นนะคุณผู้ชมเข้าฟรีมันก็แตกน้อยเหลือเกินนะคุณผู้ชม เกมนี้ไม่ควร bet เยอะเหรอ <laughs> ไม่ใช่มัน bet น้อยแล้วนะคุณผู้ชมกี่ทีวะเนี่ย7 นาทีขอเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะ40เลยนะ มาคุณผู้ชมเปี้ยงเข้าไป โอ้โหหม้อเพียบ โอ้โหเท่าไหร่อ่ะมา เอา232 บาทนะคุณผู้ชม มา เข้ามา แตกนอกยังเพิ่งได้อยู่วะเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะ ไปคุณผู้ชม เข้ามา ลองเบ็ด40ดูนะคุณผู้ชมเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะเผื่อมันจะจ่ายเยอะขึ้น <laughs> มา คุณผู้ชมแตกหน่อย หูหม้อเพียบครับคุณผู้ชม เข้าไปนะ สวยงามนะ เกมนี้มันต้องเบ็ดเยอะๆนะอย่างที่ผมบอก เข้ามาโอ้ยมาวายข้างล่างอ่ะโอ้ขาดช่องหนึ่งเท่านั้นเองคุณผู้ชม โอ้ขอ auto เลยว่ะนะพลัง auto นะ มา จะรอดไหมเนี่ยพลัง auto คุณผู้ชม มาดูกันนะคุณผู้ชม โอ้ยไอ้หนูขาดไปช่องหนึ่งนะหนูผี มา ไป เมียพ่อมดปะทะหนูผี มันไม่ถูกกันนะมันเลยแทนกันไม่ได้คุณผู้ชมนะคนที่ไม่ใช่แฟนนะทำแทนกันไม่ได้นะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันแตกเรื่อยๆไงแต่มันไม่เข้าไงประดมอะไรวะ <laughs> ประดมเฉยนะคุณผู้ชม หนังสือมานะ นะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้ววันนี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคุณผู้ชม แม่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย